นะคะ สมบัติทั้ง 7 ข้อ ทีนี้สำหรับวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนทำ เลขยกกำลังง่ายๆนะคะในแบบฝึกทักษะ นะคะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะ เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างยากนะคะเดี๋ยวครูจะทบทวน แบบฝึกหัดของนักเรียน เพื่อปูพื้นฐานความเข้าใจของสมบัติทั้ง 7 ข้อที่ผ่านมานะคะ เช่นข้อแรก 3กำลัง2คูณ3กำลังลบ5นักเรียนคิดว่าได้เท่าไหร่คะ แน่นอนค่ะ ฐานเหมือนกันใช่ไหมคะ เลขชี้กำลังเอามา บวกกันก็จะกลายเป็น3กำลัง2บวกกับลบ5ซึ่งมีค่าเท่ากับ3กำลัง2บวกลบ5เท่ากับลบ3แต่ข้อนี้เลขชี้กำลังของเราเป็นลบทำยังไงถึงจะทำให้เลขชี้กำลังตัวนี้เป็นบวก เราก็ ทำให้เป็นส่วนกลับใช่ไหมคะ ส่วนกลับของ3กำลังลบ3ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน3กำลัง3จากลบ3ย้ายลงมาข้างล่าง3ตัวนี้ก็จะกลายเป็นบวก1ส่วน3กำลัง3ก็มีค่าเท่ากับ1ส่วน27นั่นเองนะคะ อันนี้เราทบทวนสมบัติง่ายๆนะคะ นักเรียนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะใช้โจทย์ที่ค่อนข้างยากขึ้นมานิดนึง อันนี้เราทบทวนง่ายๆก่อน ต่อไปนะคะ เอาสมบัติการหารบ้าง 5กำลัง7ส่วน5กำลัง4อันนี้เป็นไงคะ ใช้สมบัติการหารนั่นเอง ฐานเหมือนกัน ใช่ไหมคะ เลขชี้กำลังเมื่อเอามาหารกัน เลขชี้กำลังของเราเป็น เอามาลบกันก็จะกลายเป็น5กำลัง7ลบ4เท่ากับ5กำลัง3หรือตัวนี้หาได้เนาะ ก็จะมีค่าเท่ากับ125ข้อ3นะคะ ข้อ3เอาเป็นในลักษณะที่ คูณกับหารผสมกันบ้าง2กำลัง3คูณ2กำลังลบ5ส่วนด้วย2กำลังลบ2สมบัตินักเรียนจะสังเกตว่าตัวนี้มีทั้งการคูณการหารอยู่ในโจทย์เดียวกันใช่ไหมคะ แต่เผอิญว่าฐานเป็นตัวเดียวกันหมดเลยก็คือ2ดังนั้นนักเรียนสามารถรวบฐานให้เป็นตัวเดียวได้เลย ก็คือฐานของเราก็จะกลายเป็นเลข2เหลือตัวเดียวใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนพิจารณาก่อน ตัว2ตัวบนนะคะ ที่เลขชี้กำลังเป็น3กับลบ5เนี่ย2ตัวนี้คูณกัน แสดงว่าเลขชี้กำลังตัวบนจะต้องเอามาบวกกัน ก็จะกลายเป็น3บวกกับลบ5อันนี้คือก้อนข้างบนใช่ไหมคะ ให้นักเรียนแยกก้อนก่อน เสร็จแล้วให้มาลบกับก้อนด้านล่าง ก้อนด้านล่างของเราคือเท่าไหร่คะ ลบ2ทำไมต้องเป็นลบ เพราะว่า มันมีเศษส่วน แสดงว่า มันคือวิธีการหานั่นเองแล้วนักเรียนก็หาคำตอบนะคะ3บวกลบ5ได้เท่ากับ นักเรียนต้องมีความรู้นะคะ3บวกลบ5ของเรามีค่าเท่ากับลบ2แล้วก็ลบกับลบ2ตัวนี้แหละบางคนยังมีปัญหานะคะลบ2ลบลบ2ถ้าเปิดวงเล็บตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบซ้อนลบเป็นบวกก็จะกลายเป็น2กำลังลบ2บวก2ซึ่งมีค่าเท่ากับ2กำลังเท่าไหร่คะตัวนี้บวกกันได้0ซึ่ง2กำลัง0มีค่าเป็น1นั่นเองนะคะนี่คือข้อที่3อันนี้คือวัน นี้เราจะใช้สมบัติง่ายๆก่อนให้นักเรียนทบทวนความรู้นะคะ เอาอีกสักตัวอย่างนะคะตัวอย่างข้อที่เท่าไหร่แล้วข้อที่4สมบัติข้อที่4เดี๋ยวเราจะเอา ตัวเลขที่ ซ้อนๆกันบ้าง นะคะเอาตัวนี้แล้วกัน3กำลัง5คูณ3กำลัง2ส่วนด้วย3กำลัง6ทั้งหมดกำลัง2นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่ามีฐานเดียวกันหมดเลยคือฐาน3มีทั้งการคูณมีทั้งการหารมีทั้งเลขยกกำลังซ้อนวิธีการที่ง่ายที่สุดนะคะแต่บางคนอาจจะใช้เทคนิคอื่นๆก็ได้มีหลากหลายให้นักเรียนทำด้านในวงเล็บให้เสร็จสิ้นก่อนก็ได้นะคะแล้วเราค่อยกระจาย2เข้ามาหรือบางคนอาจจะกระจาย2เข้าไปทุกตัวก่อนแล้วก็ค่อยทำอีกล็อตหนึ่งแต่สำหรับครูจะทำในวงเล็บก่อนนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะเหมือนกับโจทย์ข้อที่แล้วเลยเราก็สังเกตว่า3 มีอะไรบ้าง3ที่ยกกำลัง5กับ3ยกกำลัง2มันคูณกันใช่ไหมคะแสดงว่าเลขชี้กำลัง2ตัวนี้ต้องเอามาบวกก็จะกลายเป็น5บวก2อันนี้คือตัวบนแล้วไปลบกับตัวล่างตัวล่างของเราคืออะไรคะ6เพราะ2ส่วนนี้คือเครื่องหมายหารใช่ไหมคะเครื่องหมายหารแล้วก็เอามาลบกันเสร็จแล้วอย่าลืมว่าเรายังไม่กระจาย2ก็ต้องยกกำลังอะไรคะ ยกกำลัง2จัดการก่อนนะคะ3 5บวก2เป็น7 7ลบ6ทั้งหมดกำลังเหมือนเดิมคือยกกำลัง2แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ7ลบ6มีค่าเท่ากับ1ทั้งหมดกำลัง2เปิดวงเล็บเลขชี้กำลัง2ตัวนี้นำมาคูณกันเพราะมันซ้อนกันใช่ไหมคะก็จะกลายเป็น3กำลัง1คูณ2มีค่าเท่ากับ3กำลัง2ซึ่งตัวนี้หาค่าได้ก็คือเลข9นั่นเองนะคะไม่ยากเลยนักเรียนข้อนี้ เอาตัวนี้นะคะข้อ5 1ส่วน2ทั้งหมดกำลังลบ1ข้อนี้ง่ายมากเราใช้สมบัติ สังเกตว่า เลขชี้กำลังของเราเป็นอะไรคะ เป็นลบ เอ๊ะ ทำยังไงถึงจะเป็นบวก วิธีการนะคะ วิธีการ บางคนจะกระจายลบ1เข้าไป อันนี้เดี๋ยวครูจะทำให้ดูละเอียดก่อนนะคะ ก็จะกลายเป็น1กำลังลบ1ส่วน2กำลังลบ1แล้วเป็นไงคะ ลบลบเลขชี้กำลังติดลบ ถ้าอยู่ด้านบนย้ายลงมาข้างล่าง ถ้าอยู่ด้านล่างย้ายขึ้นไปข้างบนก็คือสลับที่กัน มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่2กำลัง1ส่วน1กำลัง1ก็คือ2ส่วน1หรืออะไรคะ หรือ2นั่นเอง หรือนักเรียนมีทริคอีกทริคหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นกรณีเศษส่วนเนี่ย แล้วทั้งหมดมันยกกำลังลบ1วิธีการอีกวิธีการหนึ่งคือนะคะ นักเรียนสามารถสลับเศษส่วนได้เลย จาก1ส่วน2เป็นอะไรคะ2ส่วน1เลขยกกำลังของเราจากลบกลายเป็นบวก แค่นี้ค่ะ2กำลัง1ย้ายเข้าไปก็มีค่าคือ2กำลัง1ส่วน1กำลัง1ก็คือ2นั่นเอง นะคะเช่นอีกสักตัวอย่างหนึ่งเช่น4ส่วน3ทั้งหมดกำลังลบ2นักเรียนไม่อยากกระจายลบ2เข้าไป แต่นักเรียนสังเกตว่ามันเป็นเศษส่วนใช่ไหมคะ4ส่วน3แล้วทั้งหมดยกกำลังลบ2เอ๊ะ หนูไม่อยากให้ มีติดลบที่เลขชี้กำลังหนูก็ทำไงคะ สลับได้เลยจาก4ส่วน3เป็นอะไร3ส่วน4ทั้งหมดเราสลับข้างในแล้วจากลบ2ก็คือเป็นเลขอะไรได้เลยเป็น2นั่นเอง นะคะ แล้วนักเรียนก็อาจจะกระจายเลข2เข้าไปก็ได้ก็เป็น3กำลัง2ส่วน4กำลัง2ซึ่งตัวนี้พอกระจายแล้วมันหาคำตอบได้ง่ายนะคะ3กำลัง2มีค่าเท่ากับ9 4กำลัง2มีค่าเท่ากับ16อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เลยค่ะ นักเรียนจะทำขั้นตอนไหนสุดท้ายคำตอบและผลลัพธ์มีค่าเท่ากัน มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่าง ที่เราจะเอามารวมกันสมมติข้อนี้นะคะตะกี้ตัวอย่างที่5 ตัวอย่างที่6 a กำลัง2 b กำลัง8 คูณกับ 2a กำลัง5 b กำลัง6 ถ้าเป็นในลักษณะนี้นะคะ โจทย์มันจะมีตัวแปรที่มากกว่า1ตัวแปรใช่ไหมคะ วิธีการก็คือให้นักเรียนจับคู่ตัวแปรก่อน แล้วดูว่าตัวแปรที่จับคู่กันทำอะไรกันอยู่ ในที่นี้นะคะ มันจะมีอยู่3ส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนแรกก็คือส่วนค่าคงที่ก็คือเลข2ใช่ไหมคะ ดังนั้นแน่นอนโจทย์ข้อนี้ของเรามีค่าคงที่ และมีตัวแปรอยู่2คู่ด้วยกันก็คือตัวแปร A กับ B ดังนั้น A จับคู่กับ A B จับคู่กับ B นะคะ เราจะได้ว่า ดึงค่าตัวแปรออกมาก่อนก็คือ 2 นะคะ เสร็จแล้วเราจับคู่ก่อน อันนี้ครูจะทำละเอียดนะคะ ก็คือเอาคู่ก่อน a กำลัง2ทำอะไรอยู่กับ5กำลัง a กำลัง5คะ ก็คือคูณกันอยู่ ใช่ไหมคะ เพราะวงเล็บติดกันทุกตัวในวงเล็บคูณกัน พอเปิดวงเล็บปุ๊บ มันก็คูณกันอยู่นะคะ ดังนั้น a กำลัง2ก็คูณกับ a กำลัง5 b กำลัง8จับคู่กับ b กำลัง6 2ตัวนี้ก็คูณกันเหมือนกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะมีคู่ทั้งหมด2คู่แล้วก็อีก1ส่วนคือค่าคงที่นักเรียนก็หาคำตอบเหมือนเดิมค่ะ คู่นี้ a คูณกับ a a กำลัง2คูณ a กำลัง5ฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังมาบวกกันใช่ไหมคะ สมบัติการคูณเลขยกกำลัง ก็จะกลายเป็น a กำลัง2บวก5 b เหมือนกันค่ะ b กำลัง8บวก6ดังนั้นคำตอบของเราคือ2คูณกับ a กำลัง7 b กำลัง14นะคะ เราก็ลองเช็คดูว่าเลขชี้กำลังของเราติดลบไหม ถ้าเลขชี้กำลังของเราไม่ติดลบแสดงว่าคำตอบของเราได้ตัวนี้นั่นเองนะคะ อันนี้คือโจทย์ปัญหาที่มีลักษณะที่มีตัวแปรมากกว่า1ตัวแปรในโจทย์นั้นนะ เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง ข้อที่7 4x กำลัง4 y กำลัง6ส่วนด้วย x กำลัง3 y กำลัง2ข้อนี้จะแตกต่างจากข้อ6คือ เราไม่ได้คูณกัน แต่เราจะจับที่มีลักษณะของการหารกันใช่ไหมคะ หารกัน สังเกตว่ามีอยู่2คู่ด้วยกันเนาะ ก็คือคู่ x กับคู่ y ดังนั้นตัวที่เหมือนเดิมคือเลข4 x กับ y นะคะ x กับ y คู่ x หารกัน คู่ y ก็หารกัน นักเรียนก็จับคู่เลยค่ะ 4x กำลัง4 หารกันเลขชี้กำลังลบกันใช่ไหมคะ จากสมบัติ4ลบ3 y กำลัง6ลบ2ได้แล้วค่ะ 4x กำลัง1 y กำลัง4ดังนั้นตัวนี้ก็คือ 4x y กำลัง4นะคะ เลขชี้กำลังเป็นบวกดังนั้นเราตอบได้เลย ดังนั้นวันนี้นะคะครูจะทบทวนแค่สมบัติง่ายๆทั้ง7ข้อนะคะ แล้วก็ครูก็ให้โจทย์ปัญหาที่ไม่ยากเลยจากคลิปนี้นะคะ แล้วคลิปหน้าเราจะมาดูถึงแบบฝึกทักษะที่ค่อนข้างจะใช้สมบัติในแต่ละข้อมากกว่า1หรือ2สมบัตินะคะ วันนี้ให้นักเรียนไปทบทวนทั้ง7สมบัติ แล้วก็ฝึกฝนให้มีความรู้ทักษะให้แม่นในแต่ละสมบัตินะคะ เพื่อที่จะไปต่อยอดในการแก้โจทย์ปัญหาของแต่ละสมบัติสำหรับวันนี้นะคะ เรา จบการนำเสนอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ